มีผู้เสียชีวิต 4 รายจากเหตุยิงกันเมื่อเย็นวันจันทร์ที่ผ่านมา ภายในสำนักงานแห่งหนึ่งในนิวยอร์กซิตี้ มือปืนซึ่งใช้ปืนไรเฟิลกำลังสูงกราดยิงในตึกระฟ้าย่านมิดทาวน์แมนฮัตตัน และก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาจากบาดแผลกระสุนปืนที่เขายิงตัวเอง เจ้าหน้าที่ตำรวจนิวยอร์กซิตี้หนึ่งนายรวมอยู่ในผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ยิงครั้งนี้ พร้อมด้วยผู้บาดเจ็บอีก 3 ราย เจ้าหน้าที่ยังกล่าวอีกว่าชายคนหนึ่งอาการสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ตำรวจระบุตัวผู้ต้องสงสัยในเหตุยิงคือเชนดีทามุระ อายุ 27 ปีจากลาสเวกัส เอริก อดัมส์ นายกเทศมนตรีนครนิวยอร์กให้สัมภาษณ์ในรายการ CBS Morning เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาว่าเจ้าหน้าที่สืบสวนพบจดหมายที่ทามุระดูเหมือนจะกล่าวโทษว่าอาการบาดเจ็บที่ศีรษะของเขาเป็นฝีมือของ National Football League ซึ่งมีสำนักงานตั้งอยู่ในอาคารแห่งนี้นี่เอง หอคอยที่ 345 Park Avenue มีสำนักงานของบริษัทใหญ่ๆหลายแห่งรวมถึงบริษัทบัญชี KPMG และบริษัทการลงทุน Blackstone ประธานาธิบดีทรัมป์กล่าวในโพสต์โซเชียลมีเดียว่าเขาได้รับแจ้งเกี่ยวกับการยิงดังกล่าวแล้ว ซึ่งเขามองว่าเป็นโศกนาฏกรรม และเป็นการกระทำที่รุนแรงไร้เหตุผล ก่อนเวลา 18:30 น.ของวันจันทร์เล็กน้อยวิดีโอจากกล้องวงจรปิดเผยเห็นผู้ต้องสงสัยกำลังลงจากรถ BMW สีดำคันหนึ่งซึ่งจอดซ้อนคันอยู่บนถนน Park Avenue ในแมนฮัตตันระหว่างถนนสายที่ 51 และ 52 ตามลำพังเจสสิก้า ทิสผู้บัญชาการตำรวจนครนิวยอร์กกล่าวในวิดีโอยังเห็นมือปืนถือปืนไรเฟิล M4 อีกด้วยจากนั้นผู้ต้องสงสัยก็เข้าไปในตึกสูง 44 ชั้นเลี้ยวขวาแล้วก็เปิดฉากยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจ NYPD ที่อยู่ในเครื่องแบบทำงานรักษาความปลอดภัยส่วนตัวซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ NYPD ทิชกล่าวว่าหลังจากนั้นไม่นานมีสายโทรเข้ามาแจ้ง 911 หลายสายเพื่อรายงานว่ามีมือปืนกำลังก่อเหตุกราดยิงในอาคารมือปืนยังคงกราดยิงอย่างต่อเนื่องขณะที่เขาเคลื่อนตัวผ่านล็อบบี้ส่งผลให้ผู้หญิงคนหนึ่งที่พยายามซ่อนตัวอยู่หลังเสาโดนยิงไปด้วยขณะที่กำลังมุ่งหน้าไปยังลิฟต์ของล็อบบี้เขาได้ยิงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนหนึ่งที่หลบอยู่ข้างหลังโต๊ะทำงานและมีชายอีกคนแจ้งตำรวจว่าเขาถูกยิงในล็อบบี้เช่นกัน ทิสกล่าวว่าผู้ต้องสงสัยอนุญาตให้ผู้หญิงคนหนึ่งที่ก้าวออกมาจากลิฟต์ที่เขากำลังรอผ่านไปได้โดยไม่ได้ยิงจากนั้นเขาก็ขึ้นลิฟต์ไปชั้น 33 ซึ่งเป็นที่ตั้งของสำนักงาน Rurin Management เจ้าของอาคารกรรมาธิการกล่าวว่าเขาเริ่มเดินไปมารอบๆยิงกระสุนไปตามทางแล้วก็ยิงใส่เหยื่อรายหนึ่งซึ่งก็เสียชีวิตในที่สุด ขณะนั้นมือปืนเดินไปตามทางเดินและสุดท้ายก็ยิงตัวเองที่หน้าอก CBS News ได้รับภาพบันทึกที่พบในกระเป๋าสตางค์ของมือปืนซึ่งบ่งบอกว่าเขาคิดว่าตนเองเป็นโรค CTE หรือโรคสมองเสื่อมจากการกระทบกระแทกเรื้อรังซึ่งเป็นโรคทางสมองที่เกิดจากการบาดเจ็บที่ศีรษะซ้ำแล้วซ้ำเล่า ช่วยศึกษาสมองของผมด้วยข้อความในกระดาษเขียนไว้ผมขอโทษและเขายังดูเหมือนจะกล่าวหา NFL ว่าปกปิดอันตรายของ CTE ไว้ด้วยทามุระไม่ได้สังกัด NFL สื่อท้องถิ่นในเมืองซานตาคลาริตาแคลิฟอร์เนียกล่าวรายงานในปี 2014 ระบุว่าเขาเคยเล่นฟุตบอลระดับมัธยมปลายเขามีประวัติสุขภาพจิตที่ได้รับการบันทึกไว้ตามการบังคับใช้กฎหมายในลาสเวกัสทามุระทำงานกะกลางคืนเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่คาสิโนฮอสชูในลาสเวกัสโฆษกของกรมตำรวจนิวยอร์กกล่าวเขาถูกกำหนดให้ทำงานครั้งสุดท้ายเมื่อวันอาทิตย์แต่ก็ไม่มาทำงาน จากนั้นมือปืนก็ขับรถข้ามเมืองมาที่นิวยอร์กซิตี้ผ่านรัฐโคโลราโดในวันเสาร์เนแบรสกาและไอโอวาในวันอาทิตย์และนิวเจอร์ซีย์ในวันจันทร์รถของเขาซึ่งเป็นรถ BMW ที่ออกจากพาร์คเอเวนิวขับผ่านเมืองโคลัมเบียรัฐนิวเจอร์ซีย์เมื่อเวลา 16:24 น.ของบ่ายวันจันทร์แล้วก็มาก่อเหตุดังกล่าว